ไหนครับ
สวัสดีครับผมวันวิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทย
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรพรหมคุณ
อยู่ที่
นนทบุรีครับ
อ่ะมีใครเป็นผู้บอกซ้อมบ้างตอนนี้
มียอดเพชร
แล้วเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอสุดหล่อนะเคยต่อยสุดหล่อไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูพี่เขามาอยู่ครับ
ครับอ่ะเขามวยสไตล์
เขา
วันนี้มาเจอสุดหล่อ วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อย
แต่ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเบอร์เดียว ล่าสุดเราต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
สเตฟานครับ
เปรมวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าวันนี้ต่อร้อยสิบแปดเนาะถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาดครับ
มาขาดมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้พร้อมเอาชนะใครมาเดิม
ครับผม
คุ้มมากี่กิโลครับไฟนี้
สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวร้อยเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะทำให้เต็มที่
วัน พร้อมเอาชนะกับค่ายนะอ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนมากครับ